เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพมาพูดคุยกันซึ่งในคลิปนี้เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพสายตาจากแสงสีน้ำเงินหรือแสงสีฟ้านะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อดวงตาของเราเราลองมาดูกันนะครับว่ามีวิธีในการป้องกันและรักษาดวงตาของเราอย่างไรนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับถึงแม้เราจะปลอดภัยจากไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยทำงานอยู่ที่บ้านหรือ work from home เนี่ยนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับยังมีภัยอันตรายอีกอย่างหนึ่งก็คือแสงสีน้ำเงินจากอุปกรณ์ดิจิทัลที่ซ่อนอยู่ที่คุณอาจจะมองข้ามนะครับเพราะการทำงานที่บ้านในช่วงกักตัวเนี่ยแน่นอนนะครับเราไม่ได้ออกไปพบปะผู้คนการสื่อสารรอบตัวเราก็จะทำผ่านอุปกรณ์ดิจิทัลกันทั้งสิ้นเลยนะครับ ทำให้เราเนี่ยต้องจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์มือถือเพื่อติดต่อพูดคุยหรือประชุมงานเป็นเวลานานๆซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะตาล้าจากการใช้สายตาอย่างหนักเป็นเวลานานๆได้นะครับในเรื่องนี้ Essilor ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์สำหรับดวงตาชั้นนำของโลกเขาได้แนะนำเทคนิคดีๆนะครับที่สามารถทำได้ง่ายๆแค่ปรับพฤติกรรมมาฝากกันนะครับเพื่อให้การทำงานเนี่ยผ่านหน้าจอไม่ทำร้ายสุขภาพของดวงตาของเราอีกต่อไปวิธีแรกก็คือการกระพริบตาจะช่วยลดอาการตาแห้งนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าในระหว่างที่เราจ้องหน้าจอเนี่ยเราจะกระพริบตาน้อยลงถึง 50% ซึ่งทำให้เกิดอาการตาแห้งเคืองตาหรือมองเห็นภาพเบลอการเริ่มต้นดูแลสุขภาพดวงตาง่ายๆนะครับในช่วงที่ชีวิตติดจอเนี่ยเราสามารถกระพริบตาระหว่างการทำงานบ่อยๆเพื่อให้มีน้ำหล่อเลี้ยงดวงตามากขึ้นและไม่จ้องอะไรนานจนเกินไปและก็จะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดเพื่อลดพฤติกรรมการขยี้ตาอันเป็นความเสี่ยงที่เชื้อโรคจะเข้าสู่ดวงตานะครับเทคนิคต่อมาคือการพักสายตาด้วยเทคนิค 20 20 และ 20 นั่นก็คือการทำงานทุก 20 นาทีนะครับควรจะพักสายตา 20 วินาทีโดยการมองออกไปไกลประมาณ 20 ฟุตซึ่งถ้ามองเห็นสวนหรือพื้นที่สีเขียวจะดีมากนะครับเพื่อช่วยให้ดวงตาเนี่ยมีการเปลี่ยนระยะโฟกัสและผ่อนคลายซึ่งในระหว่างนี้เราควรลุกยืดเส้นยืดสายด้วยเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆของร่างกายไปพร้อมกันนะครับเทคนิคต่อมาก็คือการเลือกใช้แว่นตาที่มีเลนส์กรองแสงสีน้ำเงินก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับคือการใช้เลนส์แว่นตาที่มีเทคโนโลยีกรองแสงสีน้ำเงิน แต่ถ้าคุณเลี่ยงการจ้องมองหน้าจอเป็นเวลานานไม่ได้จริงๆนะครับควรเลือกใช้เลนส์ที่ช่วยลดการบิดเบือนของแสงซึ่งช่วยป้องกันภาวะตาล้าซึ่งเกิดจากกล้ามเนื้อตาต้องโฟกัสระยะใกล้ติดต่อกันจนเกิดความล้าสะสม เลนส์ที่สามารถลดความบิดเบือนของแสงจึงช่วยให้คุณรู้สึกสบายตาได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับและก็ควรทำความสะอาดแว่นตาเพื่อจะช่วยลดการติดเชื้อและลดความเสี่ยงต่อโรคที่เกี่ยวกับดวงตานะครับสิ่งสำคัญที่เราต้องไม่ลืมในการสวมใส่แว่นตาโดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดในขณะนี้ก็คือการทำความสะอาดแว่นและเลนส์เป็นประจำอย่างน้อยวันละครั้งเพื่อกำจัดเชื้อโรคที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่มันสามารถคงอยู่บนพื้นผิววัตถุได้นานนับชั่วโมงหรือตลอดวันนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงควรเช็ดทำความสะอาดแว่นและเลนส์เพื่อเพิ่มความมั่นใจกับความปลอดเชื้อมากยิ่งขึ้นเพื่อการถนอมสุขอนามัยทั้งของร่างกายและดวงตาของเราในระยะยาวนะครับครับและนี่ก็คือในเรื่องของการดูแลรักษาดวงตาของเราจากอันตรายของแสงสีน้ำเงินหรือแสงสีฟ้าจากการใช้หน้าจอเป็นเวลานานนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรสำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพกับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ